เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาลงในโหมดดูโอนะทุกคน ซึ่งคนที่มาด้วยก็เป็นตากัสนะทุกคนก็มาเล่นด้วยกันเหมือนเดิมนะ ก็มาดูกันว่าจะรวยหรือเปล่าหรือว่าจะไนท์ตกอย่างเดียวนะทุกคน โอเค let's go
ฮันแน่ใส่ไนท์เช็คเลยหรือเปล่าพี่น็อต เอาไง พี่กูส่องอะไรวะเนี่ย ไหนขอส่องบ้าง ก่อนอื่นใส่ไนท์ก่อนทุกคน เดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะ พี่กูใส่โบวะเนี่ย โอเคไม่ใส่ จะไปไหนอะ เอาไง ครับลูกพี่ ก็เป็นเกมแรกนะครับที่เราได้ใส่ไนท์ลงมาเล่นนะเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ก็พี่เขาก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เลยทุกคนถ้าจะเล่นไนท์มัน ถ้าไปเปิดของแดงนะถ้าจะเล่นไนท์เผื่อได้ของ6ช่องเงี้ยพอใน6ช่องมันจะไม่ได้เข้า safe นะทุกคนเพราะมันติดไนท์เรา เอ้าพี่กูใส่ไนท์ไม่ชวนเลยโอเค ก็ฉีดเข็มแดงกันนะทุกคนทำตัวให้พร้อม ครับ ปกติข้างหลังมันเกิดมันก็วิ่งเช็คมาเลยไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวมันเกิดแล้วมันอยู่กับที่เลยนะ อาจจะอยู่กับที่แบบติ่มไปเลยไม่ใช่ไนท์อย่างนี้นะ โอเควิ่งเช็คเลยแล้วกัน พี่กูวิ่งบนกูวิ่งล่างแล้วกันนะ ต้องล็อกแรกล็อกแรกหน่อยนะทุกคนถ้าใส่ไนท์นะมันมองง่ายแล้วแค่ปัด แค่เราแบบต้องมองให้กว้างๆก็พอ เห็นขาวปุ๊บนี่คือใช่เลยไม่ต้องสงสัยเยอะ มีหรือเปล่า มิดอิ่มซิมทุกคนไม่มีอะไรเลย ตรงนี้อาจจะไม่เกิดนะ งั้นก็แถวนี้ก็โล่งแล้ว ไม่เจอ หาไม่เจอเลยเธอไม่มี คุ้นๆประโยคนี้ ก๊อปใครมาไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ฮะ ผมเปิดขวาโล่งเลยแล้วกันนะทุกคน พี่นัทก็เช็คแถวๆเขาสื่อสารนี้นะ ผมก็ไหลขวายาวๆเผื่อจะมีไนท์วิ่งอ้อมมาเช็คหลังนะทุกคนมันมีอยู่นะผมเคยเจออยู่แล้วก็โดน อันนี้บอท ไม่ใช่คนเอาพี่นัทวิ่งตามมา สวัสดีครับ บนบ้านอาจจะมีก็ได้นะพี่น็อต เห็นไหมก็บนเขาอันนั้นอะตรงจุดออกอะ ตรงหออะไรไม่รู้ ไม่เจอ ไม่เจอจริง เอาไงต่อ โอ้โหย นั่งตรงนี้เลยเหรอพี่ ใส่ในปะ ไม่ใส่โอเค ถอดรอเลย พี่ก็ส่องอะไรวะเนี่ยแต่ airdrop ก็กำลังจะมาแล้วนะเนี่ย7 6 5 4 3 2 1 ดับแล้ว โอ้โหเขากระดูกพี่น็อต ผมว่าต้องอ้อมกลับทางเดิมอ่ะ เราใส่ไหนอ่ะ โอเคครับทุกคนน่าจะต้องวิ่งกลับไปเขากระดูกนะอ้อมกลับทางเกิดเรา แล้วก็อ้อมไปถึงนู่นเลยถ้ามีคนก็ ต้องแวะเคลียร์ <laughs> เพราะมันอยู่ในเส้นทางของเรานะทุกคน ไล่เคลียร์ไปเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มีเสียงหลุดบนเขา cable car นะทุกคนแล้วก็มีเสียงหลุดมาตอนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไนท์ตีกันนะทุกคน เขาอาจจะทะเลาะกันในแถวนี้แหละอุ้ยเชี่ยพี่น็อตไหน ข้างในบ้านข้างในบ้านในตึกอ่ะเชื่อเกือบตาย เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายดีกว่าพี่น็อต เฮ้ยเจอ มันออกมาตรงโล่งๆอ่ะที่ไม่อยู่ในบ้านแล้วอ่ะ เชื่อยิงไม่โดน ขอดักไม่โผล่เลย อาจจะโดนเม็ดสองเม็ดแล้วมั้ง คิดว่าหรือไม่โดนเลยแต่มันก็ไม่กล้าโผล่เลยนะ เชื่อเอาไงดีวะ ไม่เจอมันแล้วอ่ะมันน่าจะหลบไปแล้ว โอ้ศพอยู่ข้างหน้านี่ว่าศพบอทไม่ใช่หรอวะ หรือมันคือศพบอทไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่กูโอ้โหพี่น็อตช่วยไม่ได้นะตรงเนี้ยโผล่ไม่ได้นะ ผมก็โดนตรงนี้อยู่อะ ยังไงดีวะ ครับ เดี๋ยวผมจะหาทางอ้อมกลับไปหาพี่น็อตนะ หามุมโคบนะน่าจะโคบได้อยู่ถ้าอยู่แถวๆรถเมล์ แต่ตอนนี้ ไอตัวนี้มันไม่โผล่เลยอะทุกคน โอเคมีตัวข้างบนบ้านนะทุกคนไอชั้น2เป็นตึกขวามือเฮ้ย เรียบร้อยพี่กูตุยเย่ โอเคเดี๋ยวคงต้องเก็บไนท์ก่อนนะทุกคน สมาชิกเราหายไปหนึ่งสายไนท์ก็เสี่ยงแต่เมื่อกี้ก็เสี่ยงแล้วนะทุกคน เพราะไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย save ไนท์ให้กันไม่ได้ โอเคพี่นัทไม่ได้ใส่ไนท์นะไปชิดขนาดนั้นพี่แกบอกใครจะใส่ ผมไงล่ะ <laughs> ใส่หมดครับไปไหนก็ใส่ตลอดเพื่อความได้เปรียบ แต่โดนหนูรูดมานี่ร้อนตลอดนะทุกคน เชื่อเดี๋ยวดีแม็กให้พร้อมนะแม็กแรกแม่งยิงอะไรก็ไม่รู้ ยิงลมคมกริบ ต้องไปเล่นไหนต่อวะ เอ้า ทุกคน ผมไม่มีผ่าตัดไอ้เหี้ยลืมมาผ่ามา ชิบหายละ ไปไหนดีวะ เมื่อกี้พี่น็อตโดนยิงมาจากข้างบนนะทุกคน บนเขา cable car งั้นผมอ้อมเข้าฝั่งนี้เลยแล้วกันนะ น่าจะได้อยู่ โอเคไป let's go ตัวนี้น่าจะไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นแหละ คิดว่านะ เพราะผมก็ไม่ได้โผล่นานไม่ได้เจอมันนานด้วย ตรงนี้อาจจะมุมหวานๆเลยก็ได้นะ เฮ้ย เจอ ขึ้นครับ เอาไงครับจังหวะนี้ มีให้ผมยิงฟรีหรือเปล่า อุ้ย2ขึ้นไม่ใช่1แต่ถึง2ทุกคน มา ตรงนี้ผมว่ายากกว่าทุกคนเฮ้ย เอ้า ล้มหนึ่งเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนนะทุกคนยังไงมันก็ต้องมาเก็บในตัวนี้ เฮ้ย เรียบร้อยหมดเลยหรือเปล่าหมดไอ้เชี่ยมันยังไม่หมดชิบหายทุกคนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเชี่ย2ตัวเลย กูไปแล้วกูไปอยู่แล้วเชี่ยเกือบตายทุกคน2ตัว ไอตัวที่ล้มอยู่น่าจะโดนชุบนะทุกคนไม่โดนชุบมันก็ชุบตัวเองนะ สวยแล้วกู ทำไงดีวะ แล้วเมื่อกี้2คลื่นนะทุกคน ชิปละ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะจังหวะนี้ skill หนูท่อต้องมาครับ ปลาหนูท่อกระบวนท่าที่5นี่พี่น็อตไม่ได้กล่าว ผมไม่ได้ก๊อปใครเลยนะ โอเค ผมว่าผมเนียนไปก่อนดีกว่าวะผมเอาชัวร์นะทุกคน ผ่าตัดก็ไม่มีเฮ้ย มันยังมีคลื่นอยู่ทุกคน มันยังปะทะกันอยู่แสดงว่ามันไม่ใช่ตี้เดียวกันแล้วตอนนี้เหมือนมี3ตี้นะ รวมเราด้วยนะทุกคนงั้นผมก็จะเนียนไปเรื่อยๆนะ หนูท่อ ในร่างไหน จะขอไปเสี่ยงหน่อยแล้วกัน ไหนวะ นี่ไงเจอ เอาไปอีกลูก เดี๋ยวมันดึงไหนเพื่อน เชิง ปุ๊บ เอาไปอีก หมดแล้วทุกคนออบเจกต์ผม เฟกเอ้าเฮียไม่อยู่นี่แล้วอุ๊ยชิปหายแล้วกูโดนปะเนี่ย กูโดนปะเนี่ย อุ้ย โอ้โห MK เน้นๆชิปแล้วทุกคน แล้วผมยังใส่เกราะ2มา เหมือนไม่ใส่อะทุกคน ใส่มาแค่ไม่ให้มันเตือนเฉยๆโอ้โหยาหมด โอเคดีนะพกอันนี้มามันแค่ช่องเดียวแต่ว่ามีปริมาณตั้ง300นะทุกคนเอาไว้ ฮิวตอนไม่ได้ปะทะนะแต่ถ้ารีบๆก็ใช้พวกสีขาว เอยา 1,000 นะทุกคน โอเค อันนี้ผมพกเอาจำนวนหรือปริมาณเฉยๆ โอเคก็ฮิวเต็มอยู่นะ เดี๋ยวผมดึงศพพี่นัทแล้วกันทุกคน ไว้ได้ระเบิดไปเล่น เฮ้ย ไปไหนวะ มีเสียงย่องทุกคนพี่นัทบอกมา เสียงปูนย่องปูนเหรอ ไหนวะว่าจะดึงศพแต่ดึงไม่ได้ทุกคน เชี่ยไม่เจอเฮ้ยเจอขึ้น ทิศเอ็น ชิปแล้วทุกคนผมต้องทำยังไงครับเนี่ย ตอนนี้คิดอะไรไม่ออก กูหนีดีกว่า <laughs> เสียวไอ้ข้างบนเขาเคเบิลคาร์ทุกคนเผื่อมีตี้ใหม่มานะ แต่ว่า airdrop ไม่ได้อยู่แถวนี้นะทุกคนแต่แม่งมาชุกชุมกันอยู่ตรงนี้ ไปละ ไม่อยู่ละ เฮ้ย คิดแล้วแล้วทุกคน ตอนนี้พายุมาถ้าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านนะทุกคนเขาจะไม่เห็นคลื่นนะ งั้นผมจะเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็เนียนออกไปยิงข้างนอกนะทุกคน โอเคน่าจะได้อยู่เฮ้ย คลื่นบนหัวทุกคน มันเริ่มขยับแล้ว โอเคมันน่าจะอยู่ตรงแถวๆข้างหน้าตรงนี้นะ หน้าทางลงหรือเปล่าวะ โอเคเราได้พิกัดของตัว ศัตรูมาแล้วนะทุกคน ขั้นต่อไปก็คือ เราจะทำเยี่ยงไร ในขณะที่พายุกำลังโหมกระหน่ำผมว่า ผมวิ่งพรวดไปเลยดีกว่าวะ นี่ไงเหลืออีก1 นาที ประตูไม่เปิด 3 2 ไปแล้ว เปิดประตูปึ๊บ หนูท่อโอเค รอค่อยๆกระดึบไป ดึบอุ้ย มันตีกัน มันตีกัน ไปเลยไปเลยไปเก็บนายเลย ไป ไปสิ เอ้าคลื่นหายทุกคน ยิงไม่ตายเหรอ อยู่แถวนี้มั้งเนี่ย ชิบหายแล้วพายุหมดเฮ้ย โผล่ไหม มันคงไม่เข้ามาข้างในถ้ามันไม่รู้ แต่ถ้ามันรู้เราก็น่าจะโดนดักเฮ้ยไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอเคตรงนี้ผมขอ รับหน้าที่ต่อในการ สิงอยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้ววะหุ้ย มันยังบวกกันไม่เสร็จทุกคน เฮ้ย ไงนี่ไงวิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่านไปแล้ว ไม่เจอ ไม่เจอ สวยตีกันตีกันตีกันเอาเลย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  แต่ผมอยากเปลี่ยนจุดว่ะทุกคน ตรงนี้ไม่น่าไหวนะ ชิปละ แก้ปวดเหลืออันสุดท้ายทุกคน ถ้าผมไม่กินแก้ปวดผมจะร้องแล้วก็สร้างคลื่นนะ แล้วก็เป็นการเปิดจุดให้เขาได้ยินเรา เอาไงดีวะ ข้างบนตีกันตายหรือยังวะ อันนี้แหละปัญหาทุกคน เฮ้ยนี่ไง ใส่กันต่อเอาเลยเอาเลยตีกันเลยเอาเลยเอาให้ตายกันไปข้างเลย เฮ้อรู้หรือเปล่าว่าหนูไนท์อย่างผมอะรอแต้มอยู่ครับ ผมว่าจะใส่ไนท์ออกไปยิงเลยนะทุกคนที่จริง ถ้าพายุมานะผมจะใส่ไนท์ออกไปยิงเลย แต่ต้องรอให้แน่ใจว่ามันเหลือคนเดียวหรือตัวสุดท้ายนะทุกคนเพื่อความชัวร์ ตายหรือยังวะนี่ไงขยับแล้ว เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ ใช่ไหม เห็นคลื่นเดียว แล้วก็ไม่มีการปะทะ นี่ไง อุ้ย มันยังใส่กันอยู่ทุกคน โอเค ตายหรือเปล่า ตาย เอาสักที เชิงกันหนาจังวะ เชิงกันหนาเกิน ชิบหายละไอ้แค่ปวดหมดทุกคน โอ้มีคนกดฮอตก โอเค เชยอย่าร้องสิ น้อง มีแก้ปวดให้แล้วอ่ะ โอเค ตรงนี้น่าจะตายแบบ 100% นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจุด ผมจะขึ้นข้างบนอ่ะ ได้ปะวะ โอเคได้ ได้ สวย มันยังไม่มา โอเค ยังไงมันก็ต้องมาเก็บศพตรงสะพานนี้นะทุกคน บนหัวผม ถึงมันจะ ได้ไนท์ไปนะทุกคน ก็ไม่เป็นไร ผมเอาเซต <laughs> ผมเอาเซตไปออกทุกคน แค่เซตก็น่าจะได้เป็นล้านอ่ะ เมื่อกี้ไปไหนวะ เฮ้ย ไปนู่นเลยเหรอ เฮ้ย ขึ้นทางแล้ว เดินไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันนะทุกคน ต้องเดินเรา วิ่งเลยแล้วกัน ฮึบ มันน่าจะเห็นแล้วแหละ มันเห็นขึ้นแล้วนะทุกคน กำลังมากำลังมา เฮ้ย เชี่ย เรียบร้อย เจอจูมาสเตอร์ ข้ามหัวทุกคน ได้ข้าหัว ได้ข้าหัว ฮึบ หยุดเปล่าวะเนี่ย ไม่หยุด ดึงมาก่อน เช็คกลัว ไม่รู้ว่ามันเหลือกี่ตัวแล้วทุกคน ครับ หยุด รึบปะ ไอ้เชี่ย เอ้าสวย ไหนไม่หยุด ไหนล้นเซฟชัวร์ทุกคน มาตีกันจากไอ้เขาเคเบิลคาร์มาก่อนนะ ก่อนหน้านี้ แล้วพอมันยิงพี่น็อตได้แล้วทุกคน แล้วมันก็ไหลลงมาต่อ แล้วก็มาเจอตี้ที่มันยิงผมตั้งแต่แรกนะ โอ้โห โคตรชุลมุนวุ่นวาย ตรงนี้ก็ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ มันอยู่นานขนาดนี้ เรียบร้อย โดนดึงไปหมดแล้ว โอเค ต้องหาอีกตัวนะว่าศพอยู่ไหนนะทุกคน อยู่ไหนวะ ตรงล่างนี่ ไม่น่าจะมี เฮ้ย นี่ไง อ้าว ศพบอท ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง มันต้องมีสี่สิ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่อยู่ไหนวะ ตัวที่สี่ มันตีกันหรือว่าศพอยู่แถวแถว ฝั่งศพพี่น็อตวะทุกคน เพราะว่ามีเสียงระเบิดตรงนู้นนะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเช็คดูแล้วกัน แต่ทำไมมันจะไม่ขยับล่ะทุกคน ถ้ามันเป็นที่เดียวกันอะนะ เฮ้ย เอ้า โห ศพบอท เฮ้ย ไม่น่าจะมีอะไร ใช่ ผมว่าโดน ผมโดนแน่ ยังก่อนยังก่อน ช่วย stamina หมดทุกคน ยังก่อน โอเค เฮ้ย หายไปไหนวะ อุ้ย นี่ไง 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 เฮ้ย โดนเฮดโฟโอเคทุกคน ครบ4ตัวแล้ว โอเค น่าจะปลอดภัยแล้ว เก็บของออกเลยละกันนะ โอเค ได้เวลาออกเดินทาง เฮ้ พี่น็อต ผมจะเจออะไรที่ไม่ควรเห็นวะพี่ ชิบหายแล้ว ของใครวะ เชี่ย ของใครเนี่ย อ๋อ ของไอตัวที่มันอยู่บนเขาเคเบิลคาร์ใช่ไหม ที่มันตีกันตั้งแต่แรกนะทุกคน แต่ว่าของผม มันเต็มหมดแล้วอ่ะ โอเค คนดูคนไหนที่อยากได้นะทุกคน ก็มาเอาได้นะเนี่ย ตรงเนี้ย โอเค มาเลย MK 2กระบอก ไปละ นี่ไงทุกคน เจอจังหวะรอ timing เข้าไป ได้หมดเลยนะ กี่ศพ 4ศพ เก็บหมดเลย โอ้โห 2 ล้าน ได้ไหนมา1หัวกับเซตเบิ่มเบิ่ม โอเคครับ เกมนี้เกิดหมู่บ้านเหมือนเดิม โอเค ใส่ใน2เลย มาแล้วครับ พี่นัด2ข้างล่างเหรอ โอเค งั้นผมส่องซ้ายให้ละกัน ไม่มองยากว่ะ ตรงนี้ เอ๊บ ไม่เจอ อุ้ย พี่นัทกูลงไปนู่นแล้ว เดี๋ยวถ้ามีหนูทำไงวะเนี่ย ถ้าหนูรูดพี่กูนี่ทำไงเนี่ย กำลังตามไป กำลังตามไป ฝั่งขวานี่ปกติมานะทุกคน โอเคไม่มา ตอนนี้ก็ไม่เกิดนะ พี่นัทบอกมาอย่างนี้ โอเค งั้นก็นอนรอ airdrop ข้างในนี้นะทุกคน airdrop ตกแล้วค่อยใส่ไนท์ไปเล่นนะ 2 1 โอเค ฉีดยาก่อนครับทุกคน ยังไงก็ได้วิ่ง ตกไหนเอ่ย โอ้โห ข้างบนเขากระดูก สวยจัด อย่างนี้ ไนท์หวานเจี๊ยบครับ ไนท์อย่างพวกเรานี่หวานเจี๊ยบเลย ไป ได้เวลาไหลไปเช็คเลยแล้วกัน มันจะมีพวกไนท์ไหลมาเหมือนเราหรือเปล่านะ เฮ้ย นี่ไง เพิ่งถามหาไนท์ แต่พี่กูยิงตอนนี้มันจะไม่ไนท์ได้ไง ตายหนึ่งทุกคน ไหนวะ ตายแล้วพี่กู วิ่งไปแล้ว น่าจะแถวเนินข้างหน้าโอเคเสาไฟนะทุกคน ข้างล่างเสาไฟ เหลือต้นหนึ่งไง อาจจะตามๆกันมา หรือเปล่านะทุกคนไม่รู้จุดที่แน่ชัดนะเพราะเห็นตัวเดียวแล้วก็เปิดตายไปแล้ว ตัวหนึ่งถ้ามันไม่ใส่เล่นต่อนะก็น่าจะเก็บในแล้วก็แอบไปแล้วนะทุกคน ไม่หาจริง หรือมันอ้อมหลังเราไปแล้ววะทุกคน เฮ้ยที่กูยิงอะไรอ่ะ อ้าวหมด นี่ไงศพ ไอ้ศพเหรอวะ อ้าว มันไม่ตายเหรอ โอเคตาย 100% โอเคตรงนี้ก็น่าจะศพไนท์นะ ไอตัวมีอุ้ยเชี่ยค้าง อย่าค้างตอนนี้ ไหนวะอีกศพหนึ่งอยู่ไหนวะ พี่กู เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยว cover ให้ ไม่เจอ อาจจะมีตัววิ่งมาเหมือนเราก็ได้นะทุกคนวิ่งมาเอาตำแหน่ง position ที่ยึดหรือว่ายิง airdrop ได้นะ โอเคไม่เจอ อ๋อนี่ไงเอ้าเฉยว่าจะขโมยของหน่อย เฮียไม่มีส่วนร่วมในการฆ่า จบเลย ไม่เจอ cover ต่อไปฮะเก็บเลย สำหรับพี่น็อตเก็บของไว้อยู่แล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวเสร็จเหรอไม่แป๊บเดียวร่วง <laughs> ต้นตัวลอย ฮาเลยนะแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นเขาเช็คเลยแล้วกันนะทุกคน เผื่อได้มองไปแถวเขาเคเบิลคาร์ เดี๋ยวมันก็เช็คเขาก็ดู ไม่เจอว่ะ ไม่มีแม้แต่วี่แววทีนี้แล้วหรือเปล่าวะไม่เจอขาวๆเลย ข้างบนนู้นก็เป็นบอทที่อยู่บนเขาเคเบิลคาร์นะทุกคน เป็นขาวๆเมื่อกี้ เฮ้ย มีเสียงยิงทุกคน เฮ้ยไม่ใช่บอทเหรอเมื่อกี้ พี่น้องมีคนยิง รู้ไหนเปล่า น่าจะอยู่บนเขาเคเบิลคาร์ แต่ตอนนี้มี stamina แก้ปวดก็จะหมด ยังไม่อยากวัดเท่าไหร่มา ขอส่องหน่อยดิ เฮ้ยเจอ กำลังวิ่งขึ้นเขาอ่ะเขาเคเบิลคาร์ เชยคอไม่โดนมันไม่ย้อยเหรอวะ อือ ไม่เอ้ยกูกะย้อยแต่แม่งก็ไม่โดนเลย ระยะนี้มันไม่ย้อยเหรอวะโอเค MK อะเนาะระยะ115เอา ล่วงไปแล้วเป็นศพไปแล้วทุกคน เพื่อนมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอรีกระสุนก่อนนะพี่น็อต แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ไปเลยไปเลย ฝั่งนี้ก็ไม่มีคนมาอีกนะ คนไม่ไปไหนหมดวะ เชี่ย โอเคเข็มก็จะหมด เหลืออีก2อันสุดท้าย ถ้าคนยังไม่มาก็น่าจะหมดไปแล้ว สวย airdrop ก็เป็นของเราอ่ะดิคนไม่มาอย่างเงี้ยเอาดีมันไม่มีคนมาจนแบบ airdrop เสร็จเลยเหรอ เชี่ย มาเลยอย่างเงี้ย ทันทีครับไนท์ก็มาก่อนเลย จัดไป1หัว <laughs> ไนท์ฟรี โอเคครับทุกคนก็ไม่น่าจะมีอะไรละวิ่งออกเลยละกันนะพี่นัทก็ได้ของแล้วผมก็ได้เหมือนแบบ มันได้ไนท์1หัวที่ครับไนท์อะ ราคาเท่าๆกันเลยออกแบบปลอดภัยโอ้โหดูดิ แค่ดิใส่ไนท์ออกเลยถือมีดโกโก้แต่เราไม่มีมีด skin บ้างอะทุกคนมีแต่พวกฟรีโอ้โห700,000ทั้งที่ไนท์เป็นล้านโอเคครับเกมนี้ก็เกิดเหตุการณ์รีบไปหน่อยนะทุกคนก็เลยได้กดตอนกลางวันนะทั้งที่เอาไนท์มาทุกคนโอเคก็คงต้องหาจังหวะยิงฟรีเอานะทุกคนที่จะใส่ไนท์อาจจะเป็นช่วงแบบปา smoke เก็บ airdrop อะไรอย่างนี้นะ airdrop ตกแล้ว airdrop ตกแล้วตรงไหนโอ้โหหลังไฮ ข้างๆกระท่อมรางโอเคไปเลยเดินทางครับ เดินรอเลยนะพี่น็อต ผมว่าจะตามมาเอ้า พี่กูชิบหาย พี่กูตุยเย่ เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ทุกคนเปลี่ยนภารกิจใหม่ ภารกิจกอบกู้ศพพี่น็อต มา ดูว่าผมจะกอบกู้ได้หรือเปล่า เชี่ยจะชิดถึงหินไหมเนี่ย ไปถึงศพไหมก่อน ชิบหายแล้วแล้วมันจะมาสับ MK พี่น็อตยิงกูปะเนี่ย พี่น็อตบอกว่าเป็นเซตบัตร RPK นะทุกคน ก็น่าจะวิ่งมาสับเลยหรือเปล่า ต้องรีบเล่นเลยนะเพราะมันเดี๋ยวมันจะมาสับเซต ศพอยู่ตรงนี้โอเคได้อยู่ เฟก โอเคไม่เจอ เฮ้ยมันยังไม่ดึงมันยังไม่ดึง ได้อยู่อุ้ยเจอ เดียวโอ้โหรอเก็บนี่เลยตาย ชื่อกูเกือบตายทุกคน ผมไม่ได้ใส่กล่องไง มันจอดสียิงผมเม็ดสองเม็ดก็ตายหาแล้วเนี่ย แต่ผมรอดมาได้เหลือตัวหนึ่งที่นี่ไงเจอขึ้น ตรงไหนวะ ปาเช็คครับ ไม่มีขึ้น อุ้ยนี่ไง จะอยู่ข้างล่างวะ อ่ะไม่ใช่เหรอ โอเค เออ เอาระเบิดไปอีก อีกลูก ไม่โดนเหรอ ไม่มีเสียงเอื้อเลยทุกคน มาแล้วครับ วันนี้สเต็ป ไม่เจอ เดี๋ยวมันลงข้างล่างไปแล้ววะ มันน่าจะลงข้างล่างนะ โอเคไม่เจอทุกคน ข้างล่างคือล่าสุดแต่ไม่รู้ว่าคนหรือบอท แต่มันเงียบไปแล้วอ่ะ แต่เราก็เสี่ยงนะทุกคนเฮ้ย นี่ไงขึ้น แต่อันนี้น่าจะเป็นบอท นี่ไงเฮ้ย บอทส่องไปฝั่งนู้นว่ะทุกคน เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเนี่ย เฮ้ยไม่เอาแล้วทุกคนผมเก็บของก่อนดีกว่า โห RPK ไม่ใช่เซตบัตรแล้วพี่น็อตดีเจขนาดนี้ โอเคทุกคนผมไม่อยู่แล้ว ไปแล้วจังหวะนี้อู้หูดีนะทางออกอยู่ใกล้ทุกคนไม่งั้นก็ลำบากเลยทีเดียวเชียววิ่งกันไกล แล้วก็ของแดงก็ไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนเกมนี้ก็กอบกู้ปืนพี่น็อต ยังดีที่ได้ RPK น่าจะแต่งดีอยู่นะทุกคนโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนก็เนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะทุกคนแล้วก็ผมก็ง่วงด้วยนะโอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ